เต้ยไปตามหาเขาที่อุโมงค์สวนลำไยอะ
อ่า
ไปเจอพี่ออสพี่ออสเขาบอกว่าขี่มอไซค์ไปไหนไม่รู้แม่ดาน่ะ ใช่ก็เลยมาถามพี่เอกพี่เอกพอจะรู้ไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
พี่มีเบอร์เขาไหม
เบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับ
อ๋อมีครับ
อ๋อโอเค
พี่เอก
พี่เอกยินดีโทรหาแม่สุนีให้เราครับ
ขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
ไม่รับสายเลย
ปกติพี่เอกเจอพี่ดาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะครับ
ก็เจอที่สวนลำไยนะครับ
เจออยู่บ่อยๆเนี่ยแหละใช่ไหม
ครับผม อืมเขาตัดสายทิ้ง
อ้าว
ติดแต่ตัดสายทิ้ง
ติดแต่ตัดสายทิ้งเหรอ
ขอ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 เบอร์ด้วยเผื่อเผื่อ
ครับผม
อืม
เป็นเบอร์แปลกๆเผื่อเขาจะรับ
อืมตัดอีกแล้ว
แม่ดาตัดสายทิ้งไปแล้วครับ อีเต้ยตัดสินใจลองเอาเบอร์แปลกโทรหาเธอ เผื่อจะรับสายครับ
พี่ดารับสายเต้ยหน่อย พี่เอกรู้แหล่งไหมปกติเขาจะไปอยู่กับเพื่อนเขาที่ไหนหรือเขาจะไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่เคยไปไหนส่วนมากก็จะอยู่ในสวนลำไย
จริงเหรอ
แล้วเวลาเขาออกไปเขาไปไหนอะพี่เขาไปหมายถึงเขาไปนั่งกงพี่อ้อยบอกเขาไปนั่งกงเนี่ยเขาไปกงที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้
อืม
ผมก็ไปทำงานอยู่ในนั้น ผมไม่รู้หรอกเขาออกไปไหนมาไหน
แล้วแล้วแล้ววันนี้ไอ้พรไปไหนอะ
อ๋อเขาไม่อยู่ครับเขาไปไหนก็ไม่รู้
เบอร์เดียวกันใช่ไหมเบอร์พี่ทอนก็เบอร์นี้แหละ
ครับเบอร์เดียวกันแหละเขาใช้ เครื่องนี้อยู่
อ๋องั้นแสดงว่าถ้าเขาแยกกันไปถ้าเราโทรติดอยู่กับพี่ธรอันนี้เครื่องนี้จะอยู่กับใครอยู่กับพี่ธรหรือพี่ดาอ๋ออยู่กับพี่ดา
อุ๊ย อันนี้โทรไม่ได้แล้วเนี่ย บล็อกไปแล้ว บล็อกเบอร์เราไปแล้ว
บอก
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ